สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิป Timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ภายใต้หัวข้อเดียวกันสำหรับ 12 ราศีนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือว่าเซอร์ไพรส์สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 15 วันนี้ เป็นเรื่องใหญ่สำคัญ เป็นเรื่องที่สิ่งสำคัญที่เราต้องรู้นะคะ ก็แล้วแต่พี่ไพ่จะบอกเลยนะคะ กิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวม หรือเรียกว่าเป็นแนวทางหรือ guideline เป็น general reading นะคะ ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นขอทุกท่านดูเป็นแนวทางอย่างมีสติ แล้วก็มารับกำลังใจดีๆ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นแล้วแต่พี่ไพ่จะเตือนเลยนะคะ แต่กิ่งฟ้าก็ถือว่าคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านอย่างเช่นเดิมนะคะอย่าลืมนะถ้าเรารับกำลังใจดีๆ หรือพลังงานดีๆ อย่าลืมส่งต่อให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ ไม่ใช่รับอย่างเดียวไม่เคยส่งต่อให้กับผู้อื่นเลยไม่ได้นะคะ การส่งต่อพลังงานดีๆเราจะยิ่งได้นะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เสียตังค์ใดๆนะคะ การให้กำลังใจผู้อื่นเนาะ โอเคสำหรับท่านใดนะคะที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ คือแจ้งไว้ก่อนกิ่งฟ้าเป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอด นี่คือ character และแนวทางในการทำนายตลอด 9 ปีเกือบ 10 ปีในการทำคลิป YouTube หรือการดูดวงแล้วนะคะฉะนั้นใน YouTube มันปรับได้นะคะ มันจะเป็นฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะ เรียกว่า playback speed หรือปุ่มปรับความเร็วความช้า สามารถปรับได้เลย ถ้าทุกคนโอเคกับ normal speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆ แต่ถ้าอยากเร็วขึ้นช้าลงปรับได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากสนับสนุนกิ่งฟ้านะคะ นอกจากการดูคลิปเราต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแฟนช่องทุกๆท่านนะคะ ที่ส่ง Super Thanks กันมาล้นหลามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีในการอุดหนุนตะกร้าที่กิ่งฟ้าแปะใน store หรือร้านค้านะคะ ด้านล่างใต้ description นะคะ หรือเข้าไปในช่องของกิ่งฟ้าแล้วก็เลื่อนไปขวาสุดเลยเป็น store หรือร้านค้านะคะ ถ้าคุณกดตะกร้าของกิ่งฟ้าหรือว่าส่ง Super Thanks มาให้กิ่งฟ้าก็จะได้ส่วนแบ่งจาก YouTube เล็กๆน้อยๆนะคะเรียกว่าค่าคอมเล็กน้อยนะคะ ในการต่อยอดในการพัฒนาคลิปต่อไปให้กับทุกท่านได้รับฟังรับชมนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าทำคลิปตรงนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ใดๆนะคะทำเพราะว่าแบบเขาเรียกว่าเป็นทำเป็นประหนึ่งว่าชีวิตประจำวันของกิ่งฟ้าแล้วว่าค่ะนะคะ ก็อยู่กับทุกท่านต่อไปเรื่อยๆตราบที่กิ่งฟ้ายังสุขภาพร่างกายไหวแล้วกันนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกการสนับสนุนอยากจากใจจริงๆนะคะ หรือบางท่านก็แค่กดไลค์กด subscribe ก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
นะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเรื่องเซอร์ไพรส์สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 15 วันนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะ ราศีธนูค่ะ understanding elevation personal transformation The Moon, Three of Pentacles, The Devil, Queen of Pentacles, Nine of Cups, King of Pentacles โอ้ Queen กับ King ขึ้นมาหมดเลยนะคะ ของแบบ พระราชาราชินีถือเหรียญนะคะ แล้วก็ Seven of Cups, Two of Wands, The Empress, The Lovers โอเค พระอาทิตย์ ท้าววิรุณปักค่ะ โอ้ขออภัยค่ะ ท้าววิรุณหกค่ะ จะพูด6ในหัวไปพูดปักนะคะท้าววิรุณหกนะคะ แล้วก็เป็นพระวายุค่ะโอเค พลังงานเป็นยังไงบ้าง พลังงานขึ้นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูทุกท่านนะคะอันนี้ก็ทำนายภาพรวมอยู่ดีนะคะ ไม่ใช่ทุกท่านหรอกก็คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่บางท่านอาจจะแปลว่าต้องแบบเป็นการจบลงจากอะไรบางอย่าง หรือพบเจออุปสรรคปัญหาบททดสอบก่อนที่จะได้ดีก็ได้ ไม่ต้องไปกลัวค่ะ คนเราทุกคนเจออุปสรรคปัญหา เจออะไรต่างๆ ที่รู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจเราแต่ทุกอย่างสิ่งที่เข้ามาหาเราไม่ว่าดีหรือไม่ดีล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดี ฉะนั้นอย่ามองอะไรที่เป็นแง่ไม่ดี หรือมองอะไรที่เป็นสิ่งชั่วร้ายนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้ามองว่าทุกอย่างที่เข้ามาเป็นสิ่งที่มาทำให้เราแข็งแกร่งทำให้เราได้พัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้เซนส์ของคุณจะค่อนข้างแรง เซนส์ในการมองเหตุการณ์ต่างๆ มองคนหรือว่ามองสถานการณ์ออกมายิ่งขึ้นนะคะ อะไรที่มันไม่ดีกำลังจะหลุดพ้นออกไป สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ฉะนั้นมันแปลว่าเป็นการจบลงจากสิ่งชั่วร้ายและสิ่งที่มันไม่ดี อย่าใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิต เพราะว่าช่วงนี้บางท่านอาจจะแปลว่าใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหา อย่าหาทำนะคะ อย่าใช้ความคิดและสติของเรา ไปในทางที่ผิดนะคะ โดยใช้อารมณ์นะคะ สติและสมองเราอยู่ข้างบน ใช้สติสัมปชัญญะในการทบทวนในการไตร่ตรองดีกว่า อย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหานะคะ แต่กิ่งฟ้าเข้าใจบางอย่างบอกว่ามันไม่สามารถที่จะใช้เหตุผลอย่างเดียวได้ มันต้องใช้น้ำโห <laughs> ตามสถานการณ์กันไปแล้วกันนะคะ แต่ก็อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนหรือผู้อื่นเดือดร้อนเป็นพอนะ แล้วก็ช่วงนี้มีคำเตือนว่า เงินของคุณเข้ามาดีมาก แต่คุณก็มีกิเลสเยอะเช่นเดียวกัน อย่าใช้เงินไปในทางที่ผิด อย่าเอาเงินไปเสี่ยงโชคอะไรมากมาย นี่กิ่งฟ้าได้แค่เตือนนะว่าช่องกิ่งฟ้าจะไม่พูดในเรื่องการเสี่ยงโชคอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องการพนันเสี่ยงโชคกิ่งฟ้าไม่เอาเลยนะคะ กิ่งฟ้าเชื่อในเรื่องการลงมือทำและทำมาหากินมากกว่า แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพลังงานช่วงนี้ของคุณน่ะ คุณเองอาจจะเอาเงินแบบไปแบบเสี่ยงโชคมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณเนาะ แต่ระวังนิดนึงว่า จะเสียมากกว่าได้ <laughs> กิ่งฟ้าเตือนไว้เลยเสียมากกว่าได้อีกนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักระวังนะคะกิ่งฟ้าเตือนเลยว่าระวังคนที่มีเจ้าของจะเข้ามาหรือว่าถ้าเรามีแฟนอยู่แล้วมันอาจจะมีบททดสอบในเรื่องความรักเข้ามาก็เป็นได้ถ้าเรารักกันดีจับมือกันแน่นพอมีเกราะกำบังที่ป้องกันในเรื่องความรักไม่มีใครมาสามารถแทรกแซงความรักของคุณได้แต่ถ้ามันมีคนใดคนหนึ่งไม่ซื่อสัตย์หรือว่ามีกิเลสเยอะปัญหาจะเกิดได้ฉะนั้นคุณก็ต้องตัดสินปัญหากันเอาเองว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคนที่มีเจ้าของอาจจะเข้ามาระวังดูคนดีๆสแกนคนนานๆคือหมายว่าดูนานๆ ไม่ต้องแบบ ตัดสินใจเร็วเกินไปบางทีบางอย่างช้าลงนิดนึงก็จะดีสำหรับตัวคุณนะคะแต่ถ้าเราแสวงหาความรักที่ไม่ผูกมัดอันนี้มันแล้วแต่รสนิยมและความชอบของแต่ละคนและความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกันกิ่งฟ้าไม่ตัดสินใครนะแต่ไพ่แค่ขึ้นว่าเฉยๆว่าถ้าสมมติว่าคุณต้องการความรักที่ไม่ผูกมัดมีโอกาสที่จะมีเข้ามาแต่ถ้าต้องการที่จะแบบความรักที่แบบคบกันไปนานๆอาจจะแปลว่าช่วงนี้ผ่านไปก่อนนะคะอาจจะแปลว่าไปลุยเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียนเรื่องอื่นๆไปก่อนนะคะเพราะไพ่มันขึ้นว่ามันจะมีความรักเข้ามาแหละแต่ถ้าถามว่าเป็นความรักที่แบบมั่นคงเลยไหมไพ่ยังขึ้นว่าต้องดูต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นแบบมันเป็นความรักที่ ฉาบฉวยหรือว่าผ่านมาผ่านไปหรือมีความรักทำให้เราแบบได้พูดคุยกระชุ่มกระชวยหัวใจแหละแต่ มาจริงจังกับเราเนี่ยมันอาจจะแปลว่ายังไม่ใช่ช่วงนี้ไม่เป็นไรเราไปดูเรื่องอื่นเพราะว่าเรื่องอื่นของคุณดีมากๆนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะเป็นดวงที่เหมือนกับว่าเป็นดวงพลิกฟื้นค่ะอะไรที่มันไม่ดีจะหลุดพ้นออกไปสิ่งดีๆจะเพิ่มขึ้นทวีคูณนะคะเรื่องการเรียนการศึกษาการหาวิชาความรู้ช่วงนี้สมองโลดแล่นดีมากๆการเรียนดวงขึ้น อำนาจบารมีตำแหน่งอาจจะปรับขึ้นแล้วช่วงนี้คุณมีอำนาจในการสั่งการคนมากยิ่งขึ้นหรือคนอาจจะเชื่อฟังคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะและไพ่ขึ้นเติมไฟคุณจะมีไฟในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นแต่อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินนะระวังเรื่องอารมณ์ความคิดอารมณ์ร้อนต่างๆการทำบุญที่กิ่งฟ้าแนะนำทำบุญเกี่ยวกับเรื่องถ้าที่ไหนมีนะอันนี้อาจจะหายากนิดนึงถ้ามีร่วมบุญไปเลยการล้างป่าช้าถ้าที่ไหนมีนะแล้วก็ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายอย่างเช่นโรงพยาบาล เขาเรียกว่าโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้หรือว่าวัดพระบาทน้ำพุก็ดีทำบุญเกี่ยวกับทำบุญลงศพศพและญาติก็ได้นะคะหรือเน้นทำเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลหรือว่าทำบุญอะไรที่อาจจะเกี่ยวกับ สมมตินะถ้าเรามีเหตุจะต้องไปร่วมงานสีดำเราต้องร่วมบุญอยู่แล้วเนาะอันนั้นก็ถือว่าเป็นการทำบุญ ในรูปแบบนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำแผ่เมตตาด้วยนะคะจะยิ่งดีต่อตัวเราอันนี้อาจจะพูดนอกเรื่องนิดนึงนะคะระวังเรื่องระบบน้ำที่บ้านของคุณนิดนึงนะคะหรือว่าตัวปั๊มน้ำเกี่ยวกับเรื่องน้ำหรือว่าบางทีน้ำรั่วน้ำเสียอะไรเงี้ยแบบเหมือนแบบไม่ใช่น้ำรั่วน้ำเสียน้ำรั่วหรือว่าก๊อกน้ำเสียนะคะระวังนิดนึงนะคะแล้วก็เรื่องระบบร่างกายของเราระวังเรื่องระบบน้ำนะคะแล้วก็พวกเลือดต่างๆทานน้ำให้เพียงพอต่อวันด้วยบางคนไม่ทานน้ำเท่าไหร่เลยระวังแบบบางทีการที่เราทานน้ำหรือว่าดื่มน้ำมันจะยิ่งดีต่อสุขภาพของเรานะคะแต่ไม่ใช่ว่ามากเกินไปพอประมาณนะคะ เพราะว่าบางคนแบบระวังภาวะพวกขาดน้ำต่างๆหรือว่าทานอาหารไม่เพียงแบบเหมือนแบบบางคนทานอาหารมากเกินไประวังน้ำหนักขึ้นหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความดันหรือว่าไขมันในเส้นเลือดระวังนิดนึงแต่ถ้าบางคนแบบว่าบางทีอาจจะเป็นแบบบางคนโรคเบื่ออาหารถามหาได้ระวังเรื่องกระเพาะหรือทานอาหารไม่ตรงเวลาระวังนิดหนึ่งนะคะถัดไปดวงของคุณดีมากเลยราศีธนูเลิศมากฟ้าเปิดดวงเปิดทางให้คุณพบเจอสิ่งดีๆหรือพลังงานด้านดีๆเห็นไหมเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังปักตะไคร้นะคะฉะนั้นฟ้าหลังฝนสดใส มากๆสำหรับชาวราศีธนูถ้าที่ผ่านมาคุณเจอสิ่งไม่ดีตอนนี้กำลังเจอสิ่งดีๆแล้วพลังงานขึ้นการแสวงหาคุณกำลังจะแสวงหาหรือมามองหาโอกาสใหม่ๆหรือหางานที่ใหม่ก็ได้นะเป็นได้หมดคือมันเหมือนกับว่าคุณกำลังที่จะได้แสดงศักยภาพหรือได้ทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นกว่าเดิมนะคะและไพ่ขึ้นนะคะว่า อย่าลืมนะคะกิ่งฟ้าจะบอกในแต่ละคลิปบ่อยๆโดยเฉพาะคลิปดวงรายเดือนถ้าใครได้ดูนะว่า พระที่สำคัญที่สุดในบ้านคือพระในบ้านนะคะก็คือหมายถึงว่าคนที่สำคัญที่สุดก็คือแบบอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายอย่าลืมพวกเขานะคะบางคนทำดีกับคนนอกบ้านลืมทำดีกับคนในบ้านแต่กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันอันนี้คือกิ่งฟ้ามองในหลากหลายมุมมากๆนะคะแต่ถ้าใครที่ดีกับเราก็อย่าลืมดีกับพวกเขาแม้กระทั่งเพื่อนฝูงนะคะถ้าเขาดีกับเรามากๆก็อย่าลืมพวกเขานะคะพลังงานเลยขึ้นเป็นลักษณะคำว่าถ้าเราดีกับใครหรือกระทำความดีกับใครจงทำกับคนที่เขาดีมากๆกับเราอย่าไปทำไม่ดีใส่พวกเขาคือบางคนยิ่งใกล้ชิดอะค่ะยิ่งแบบสนิทมากอะต้องหัดเกรงใจกันนะคะอันนี้คือ ถ้าเราแบบเรามีสติกับเรื่องพวกนี้กิ่งฟ้ามองว่าดีแต่ถ้าเรารู้สึกว่าช่วงนี้เรารู้สึกว่าเราพูดไม่ดีกับคนใกล้ตัวมากๆเลยแต่แบบดีกับคนไกลตัวมากเลย ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะกิ่งฟ้ามีหน้าที่เตือนอย่างเดียวนะ แล้วไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้คุณจะเป็นที่รักเป็นที่เมตตา การทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งคือทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการไถ่ชีวิตโคกระบือก็ดีนะคะหรือทำพวกมูลนิธิช้างก็ดีหรือว่าหมาแมวก็ได้หรือสรรพสัตว์เลี้ยงอื่นๆก็ดีด้วยเช่นเดียวกันจะส่งเสริมในเรื่องการทำมาค้าขึ้นในเรื่องเงินเรื่องทองหรือว่าความโฟลว์ในเรื่องการทำมาหากินหรือการทำงานของคุณนั่นแหละนะคะแต่ช่วงนี้นะคะกิ่งฟ้าอยากจะบอกว่าการทำบุญน่ะอย่าลืมกรวดน้ำหรืออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะทำด้วยนะเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินในอดีตชาติถึงชาติปัจจุบันด้วยแล้วก็ อย่าไปทักสุ่มสี่สุ่มห้าสมมติเปรียบเปรยว่าอย่าไปสาปแช่งคนอื่นหรือว่าอย่าไปทักอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันไม่มงคลกับผู้อื่นหรือว่าเราเจอเหตุการณ์อะไรแล้วแบบไปพูดอะไรที่เป็นด้านที่มันไม่ดีอ่ะมันจะเข้าหาตัวเราเองไวนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ดวงของคุณค่อนข้างเด่นคุณดูมีเสน่ห์มีออร่ามากๆเรียกว่ามีเสน่ห์แหละอย่างที่บอกก็คือความรักอาจจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนแต่ดูคนดีๆเพราะว่ามันเหมือนแบบว่าเข้ามาแต่ถ้าความรักที่มีคุณภาพดีๆอาจจะรอป้ายหน้าก่อนละกันนะแล้วก็ถ้าใครทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นสื่อออนไลน์ต่างๆช่วงนี้ค่อนข้างดีหรือการเดินทางจะดีมากๆหรือบางคนอาจจะมีการเรียนภาษาเพิ่มหรือว่าเรียนรู้ในเรื่องการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กหรือพวกสื่อออนไลน์ต่างๆเพิ่มจะยิ่งดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่กิ่งฟ้าบอก เวลาเราอุทิศส่วนกุศลนะคะกิ่งฟ้าจะกรวดน้ำหรืออุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราให้คนที่มีพระคุณครูบาอาจารย์นะคะแล้วก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านหรือที่พักอาศัยเราสัมมาอาชีพของเราแล้วก็ให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินในอดีตชาติถึงชาติปัจจุบันให้กับผีเปรตสัมภเวสีที่สามารถรับบุญกุศลนี้ได้ให้จงรับไปด้วยนะคะกิ่งฟ้าไม่ให้ดูหน้าไพ่นะแต่ที่กิ่งฟ้าพูดแบบนี้นะคะแผ่ส่วนกุศลให้ทั่วทิศเลยมันจะยิ่งดีต่อตัวเรายิ่งให้เราจะยิ่งได้ ไม่ว่าเราเป็นการสวดมนต์ทำสมาธิหรือทำบุญในรูปแบบต่างๆหรือแม้กระทั่งบริจาคเลือดก็คือการทำบุญทุกรูปแบบที่เป็นการทำบุญอยากให้คุณแผ่เมตตาออกไปตามที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปใครทำคนนั้นจะยิ่งได้นะคะและจะดีต่อตัวคุณมากๆจะเสริมในเรื่องดวงที่คุณเด่นออกมาอยู่แล้วจะเสริมในเรื่องออร่าความสวยความหล่อคนเราบางทีอ่ะ มันเชื่อก็ต้องเชื่อนะคนที่ทำบุญกุศลนะคะ มันออร่ามันออกมาจากภายในมันออกมาจากการพูดสภาวะจิตใจความคิดต่างๆมันออกมาหมดเลยทัศนคติอ่ะมันจะออกมาจากภายในจริงๆ นะคะเข้าใจแหละบางคนบอกว่าการทำสวยทำหล่อมันก็เป็นอีกเรื่องใช่ค่ะการเสริมสวยหัตถการทำอะไรต่างๆมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ออร่าที่มันมาจากภายในอ่ะมันไม่สามารถที่จะให้คนอื่นทำได้นอกจากตัวเราเองนะคะไพ่ก็เลยขึ้นว่าถ้าเราหมั่นสร้างบุญกุศลกระทำในสิ่งที่ดีมีพลังงานด้านดีๆมันออกมาจากภายในมันทำให้คนแบบรักเราเมตตาเราการที่มีคนรักเอ็นดูเราเมตตาเราเป็นที่รักแก่คนพบเห็นทำอะไรก็ราบรื่นราบเรียบมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดนะคะ ถัดไปสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับชาวราศีธนูไพ่ขึ้นสง่าผ่าเผยสง่างาม แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ในด้านต่างๆหรือว่าคุณกำลังจะพบเจอสิ่งดีๆนั่นเองนะคะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่กิ่งฟ้าพูดเนี่ยกิ่งฟ้าถือว่าเป็นกำลังใจให้กับคุณแล้วก็อะไรที่กิ่งฟ้าเตือนตามพลังงานไพ่ก็ขอให้คุณระมัดระวังแต่เอาไม่ต้องไปกลัวมากจนเกินไปเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันดีไม่ดีที่ตัวเรานะคะเก็บสิ่งเหล่านี้เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นสิ่งเครื่องเตือนใจให้กับตัวคุณนั่นเองนะคะก็ขอให้ท่านพบเจอความสุขความเจริญมากๆนะคะขออนุญาตจบคำทำนายเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องหออาจารย์กิ่งฟ้านะคะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะหรือกดใน Store หรือว่าร้านค้าด้านล่างในตะกร้าที่กิ่งฟ้าแปะนะคะกิ่งฟ้าก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆหรือค่าขนมเล็กๆน้อยๆจาก Super Thanks แล้วก็ท่านใดที่กดตะกร้าก็จะได้เล็กๆน้อยๆนะคะในการต่อยอดในการพัฒนาคลิปต่อไปให้กับทุกท่านได้รับฟังรับชมนะคะหรือว่าเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage และ TikTok และ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ